อันนี้เรา ถึงที่วัดอะไรนะครับ
เขาพัง
วัดเขาพังวันนี้พี่เอ็กซ์ก็มาร่วมอะไรนะครับ
ตำบลอะไรนะตำบล
ตำบลเขาพัง
ตำบลเขาพัง
ตำบล
อำเภอบ้านตาขุน
อ๋อโอเคครับ วันนี้ก็เป็นการร่วมอะไรนะครับ ร่วมบริจาค โอนเงิน500 บาท
พ่อไปไหนอ่ะ
ถวายสังฆทานนะครับ ครับ นี่ นะครับ
สวัสดีจ้า สุราษฎร์ธานีไปไหนดีล่ะ เราไปวัดเขาพังกัน ก็ต้องไปทำบุญก่อนโมทนาบุญกันนะทำบุญเสร็จเราก็ไปสวดมนต์ในโบสถ์แป๊บหนึ่ง นั่งให้หายร้อนเหงื่อออก ร้อนมากที่ไปอ่ะ
วัดเขาพังนะครับเราดูกัน มณฑปนะครับ นะครับ นี่ครับก็น่าจะเป็น เชิญไหว้พระตรงนี้
ไหว้พระแล้วเป็นสิริมงคลแล้ว
ไหว้พระเป็นสิริมงคล ครับเดี๋ยวเดินตามพี่เอกไป ตีของก่อน
ขององค์ใหญ่มากเลย แดดร้อนมากเลย
ครับ
นี่ด้วย วิเนี่ยดูภูเขาอะไรนะภูเขาใจ
อ๋อชุมชนท่องเที่ยวบ้านเขาเทพพิทักษ์นะครับ ตรงนี้ก็สำหรับนักท่องเที่ยวหรือว่าผู้มาเยี่ยมชมว่าไปถ่ายภาพสวยๆครับ เป็นมุมสวยๆของที่นี่ ดูเป็นโดยรอบวัดตรงนี้ก่อน ตรงไปเนี่ย ก็ จะมีของมาขายนะครับ เดี๋ยวเราจะ เข้าไปตรงนี้ วันนี้วันเสาร์นะ คนก็อาจจะดูไม่ค่อยเยอะ ที่เราจะเข้าตรงนี้ไปกันต่อ ตรงนี้อุโบสถนะครับ ด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อาจจะไม่ค่อยได้มีการบูรณะมาก มีอยู่ภาพเดียวนะทาง อุโบสถตรงนี้ มีภาพเดียวเลยนะที่ถ่ายไว้ ทำบุญมีเสียงเสียง บริเวณด้านข้างบรรยากาศ ของอุโบสถ ที่วัดแห่งนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ได้เยอะมาก ก็คือเนี่ยตรงนั้นก็คือทางจากที่เราเข้ามา คือเป็นบริเวณโดยรวมของวัด จุดหลักๆที่น่าสนใจแล้ว สวยงามอีกก็ตรงเนี้ยครับองค์พระแล้วก็รูปถ่ายตรงนี้ VX วันนี้จิตศรัทธาร่วมทำบุญ500 บาทก็ อนุโมทนาสาธุร่วมกันทุกคนนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
บ้านเขาเทพพิทักษ์วัดเขาพัง ก็มีจุดให้เรารู้ว่าเราจะต้องเดินตามจุดที่หนึ่งก็คือวัดเขาพัง วัดเขาระฆังเราไปแล้ว เรากำลังจะไปสะพานแขวน อันที่สามเขารูปหัวใจ อันที่สี่ตลาดเขาพัง อันที่ห้าล่องแพอันที่หกบ้านลุงลุงหวือ สะพาน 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 เราก็ไปอ่านดูว่าอ๋อที่คนมาวัดเขาพังเพราะว่าในบริเวณวัดจะมีสะพานแขวนที่คนมักจะมาดูภูเขารูปหัวใจกันมันเป็นภูเขารูปหัวใจจริงๆนะเดี๋ยวสะพานแขวนเดินมันก็จะโอนเอ็นเล็กๆน้อยๆระยะทางประมาณ120 เมตร เดินไปร้อนมากเดินไปแล้วก็จะมองเห็นลำธารข้างล่างทางขวามือเราจะมองเห็นภูเขารูปหัวใจ
ทางไปภูเขาอีกที น้ำน่าจะยังแห้งนะเพราะว่าเราดูจากรอย มันน่าจะขึ้นได้อีกประมาณ 2 ถึง 5 เมตรได้เลยแหละตอนนี้ดู ที่ที่เรายืนอยู่นะ ดูน้ำ น้ำใสนะ อากาศร้อนๆนี่น่ามาเล่น น้ำตอนนี้นะ เดี๋ยวดูทางซ้ายมืออีกทีเสียงน้ำ ครับ ต่อไปนี้เรามาอยู่จุดที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ คือแอดสะพานแขวน อันนี้เป็นทางเข้าสะพานแขวน เดินเข้าไปดูกัน นะครับ ก็จะมีของทางด้านขวามือมาขายกันอยู่ เดินตามลิต้าไปเลย นะฮะมีกาแฟสด
ภูเขารูปหัวใจไหม ภูเขารูป
อ๋อภูเขารูปหัวใจ
ภูเขารูปหัวใจ
ครับ มีรถผ่านจริงๆน่าจะเป็น ทางที่ชาวบ้าน มีคนให้กล้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ มีชาวบ้านให้กล้วยด้วย อันนี้เราไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายเป็นวิวที่
ได้กล้วยมาหนึ่งลูก
ระยะทางก็น่าจะประมาณสัก150 เมตรได้มั้งครับ เดี๋ยวเราไปอยู่ตรงจุดกึ่งกลางก่อน ระยะทางคำนวณจากสายตานี่ก็น่าสัก 200 เมตร คนมาต่อเนื่องนะ
คุณน้อย นี่คือไหลเข้าแว่นตาเลยอะ แต่วิวหลักล้าน วิวหลักล้านสวยมากเลย เห็นไหม เราถ่ายจากบนสะพานเราจะมองเห็นภูเขารูปหัวใจด้วย โอ้ย สวยมากสะพานแขวน
เรามาถึงครึ่งทางของสะพานแล้ว
ตลาดคลองแสง
ลาดคลองแสงนะครับ 200 เมตรอ่ะเดี๋ยวดูวิวข้างทางก่อน ความเป็นชนบทนะ
โอ้ยถ้ามีโมไซค์ข้างนี่บอกเลยเนี่ย
บริเวณด้านข้างมันสวนเนาะ สวนผลไม้นะ
เที่ยวชมชนชนยนต์วิถีตลาดคลองแสง อ้าวทางไหนแล้วเขาเนี่ย ทางนี้ Market Market คือตรงไหน ป้ายเขาไม่ค่อยเคลียร์เลยนะ ก็ได้อยู่นะร่มละ อ๋อเออมันมีป้ายอยู่ตรงนู้นนะ
เข้ามาตรงนี้เย็นเนาะ
โอ้โหเมื่อกี้นี่คือแบบร้อนมาก
รอบข้างนี่เห็นไหมฮะ สวนยางพาราเห็นไหมครับเนี่ย ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ครั้งแรกที่เห็นสวนยางพารา ขอแวะดูแป๊บนะ มาดูป้ายตรงไป Food and Drink ลองดูบรรยากาศของสวนลุงหลาง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อ้าวโอเคครับน่าจะเลี้ยวผิด
เออ เราจะเข้ามาชมสวนยางเขาปะ เราไปอีกทางนึงเถอะ stop เถอะ
นี่ดูบรรยากาศขากลับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มีพอสมควรนะเพราะว่า เดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยสวนทางกันเนี่ย เราเห็นนักท่องเที่ยวเยอะเลยนี่ครับวัด ครับ จบทริปนี้อีกทีนะครับเจอกันในวัดต่อไป
รูปหัวใจจริงๆแฮะเฮกต้าไปอากาศร้อนทุเรียนยังไม่ออกตลาดก็ไม่มีต่างหากที่เขาไปช่วงที่มีตลาดอ่ะของขายพื้นบ้านเยอะแยะเลยนะคุยกับชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดีตลาดก็ไม่มีมาหลายปีละตั้งแต่โควิดคน มาเที่ยวน้อยลงพิกต้าเชิญชวนดีกว่าใครไปสุราษฎร์ธานีพักเที่ยวที่เขื่อนราชประภาสามารถที่จะแวะไปที่วัดเขาพังนะไปทำบุญที่วัดเขาพังแล้วไปถ่ายรูปนะจุดชมวิวที่สะพานแขวนสะพานแขวนวัดเขาพังหรือสะพานแขวนเขาเทพพิทักษ์เป็นสะพานแขวนเดียวกันนะเป็นชื่อทางการได้ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปดูจุด ชมวิวเห็นต้นไม้เขียวๆถ้า จะไปที่เวิร์กเวิร์กอ่ะ ชาวบ้านบอกให้ไปช่วงหน้าทุเรียนออก ช่วงนี้ไม่มีทุเรียนร้อนร้อนมาก ตลาดก็ไม่มีไปเดินเล่นอยู่ในป่ายาง เดินข้ามสะพานไปแล้วก็ไปเดินในป่ายาง กลับมาเหงื่อออกแบบเปียกหมดเลยได้ burn มากเลยคนโมทนาบุญกับพี่ต้านะพี่ต้าทำบุญที่วัดเขาพังแล้วก็เอารูปมาฝากใครไปแถวนั้นนะจ๊ะแวะไปได้นะจ๊ะอำเภอตาขุนจ้าจังหวัดสุราษฎร์ธานีบ๊ายบาย